สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ผ่านช่องทาง YouTube DLPW TAK News สำหรับวันนี้นะครับเรามาพบการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 6-13 พฤศจิกายน 2563 เริ่มต้นด้วยข่าวแรก หัวหน้าเนธิประเสริฐวงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก และการดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรม Safety Thailand พร้อมทั้งเชิญชวนสถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยในการทำงานในสถานประกอบกิจการ Promote Safety and Happy Factory Model
แล้วก็ภารกิจหน้าที่ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตากนะครับ ก็งานด้านคุ้มครองแรงงานนะครับ แล้วงานด้านแรงงานสัมพันธ์ แล้วก็งานด้าน ความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานโครงการ ส่งเสริมความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยในการทำงานในสถานประกอบกิจการ ระหว่างสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก แล้วก็ทางแอดด้านะครับสุดท้ายนี้ก็คงอยากจะขอเชิญชวนทางสถานประกอบกิจการทั้งหลายนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมรับสิ่งดีๆ จากทางที่โครงการของหน่วยงานที่จัดขึ้นนะครับ
ต่อมาวันที่ 12 พฤศจิกายน 2513 สสค.ตากร่วมประชุมหารือ กับมูลนิธิแอดเวนทิสเพื่อการพัฒนาและบรรเทาทุกข์ หรือแอดรา วันที่ 12 พฤศจิกายน 2513 นายเนธิประเสริฐวงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ประชุมร่วมกับมูลนิธิแอดเวนทิสเพื่อการพัฒนาและบรรเทาทุกข์ หรือแอดราโดยมีนางสาวจรุวรรณคำเกษม ผู้จัดการโครงการพัฒนาและส่งเสริมสิทธิแรงงานข้ามชาติ เพื่อหารือความคืบหน้าการดำเนินโครงการ ส่งเสริมความปลอดภัยและสุขอนามัยในการทำงานในสถานประกอบกิจการ หรือโครงการโรงงานต้นแบบ การนำเสนอภาพรวมของโครงการ การทบทวนหลักเกณฑ์และการประเมินผล การกำหนดหลักเกณฑ์คุณสมบัติของสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการ และประเด็นอื่นๆ ณ ห้องประชุมร้านกาลาโต้ MC อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สสค.ตาก ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อการศึกษาภาคบังคับ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2513 นายเนธิประเสริฐวงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ครั้งที่ 1/2514 โดยที่ประชุมได้รับทราบผลการดำเนินโครงการรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2513 ทั้งนี้ในปีงบประมาณ 2514 เป้าหมายในการดำเนินโครงการจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจำนวน 20 คน จัดฝึกอบรมเป็นระยะเวลา 2 เดือน โดยเปิดหลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงานจำนวน 3 สาขา งบประมาณรวมทั้งสิ้น 142,400 บาท โดยมีนายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานตาก อำเภอเมือง จังหวัดตาก สสค.ตากร่วมพิธีเปิดให้บริการการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อผู้ประกันตน วันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 นายเนธิประเสริฐวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก มอบหมาย นางสาวรัชกรพนมวัน นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมพิธีเปิดให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อผู้ประกันตน ที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป หรือโครงการ Kick Off Healthy Thailand เพื่อผู้ประกันตน โดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก สาขาแม่สอด ร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอดและนายจ้าง จัดกิจกรรมรณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้แก่ผู้ประกันตน โดยมีนายชัยพฤกษ์ เชนธนรักษ์ นายอำเภอแม่สอดเป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ผ่านช่องทาง YouTube DLPW TAK News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสาร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ